เสือไม่หนักหรอกหนักแต่รับน้องนี่ <laughs> วันแรกนี่หนักที่สุดเลยเสือนี่ กับวันสุดท้ายที่จบอ่ะ
ซองครับเปลี่ยนซองเร็วเลย กดสไลด์ก่อนนี่ ไปไป ไม่ต้องรีบครับหมดไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ดูศูนย์ กดสไลด์ครับกดสไลด์เลย ไปครับไป แทงขีดแทงขีดแทงศูนย์ ดูศูนย์ นะครับช้าลง หมดรีบกระตุกไกลทึบๆเลยมันลงล่างหมดครับดูศูนย์ดูศูนย์ เดินนะครับอันนี้เดินเอาผ่อนคลาย ไปครับ ผ่อนคลายลอยเวลาเยอะไป เกียร์ปอดยกเลงวะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ดีครับดีดี จบครับเคลียร์ปืนเลย เดี๋ยวไม่เป็นไร ชุดแรกเอาไม่ทัน จบครับเคลียร์ปืนจบ